เนี่ยใครนำมากันอยู่ ให้นำมากันอยู่อายุ เลนาญาติเอ่ยยืน อย่าได้ขาดอย่าได้แค้นทั้งเงินแสนเงินหมื่นทั้งลูกสาวลูกหนุ่มให้อยู่ชุ่มอยู่เย็น อย่าได้พ้นได้เปื้อนนับเดือนให้ได้ปีให้อยู่สนุกสุขขีเจ็บป่วยอย่าได้เป็น ป่วยอย่าได้เป็นโยมลุงโยมป้าแล้วอย่านำกันได้บ้า ได้เปยอย่าป่วยเล็บเจ็บไข้เนโยมดื้อกินข้าวได้หลายๆอย่าเจ็บคอทางหลังอย่าคดอย่าขดอย่างงออย่าเจ็บแข้งอย่าเจ็บขา ให้โยมมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุก สบายหน้าอีงวดนี้ให้นำกันถูกรางวัลที่หนึ่งจากคนละใบ เนอ
เนยนำกันถูกรางวัลละที่หนึ่งและนาอยู่มือ จากคนละใบเนื้อ จะซื้อตัวไหนก็โทรไปบอกฉันเบิ่งเนื้อคุณโยมเนื้อถูกทุกคนเรื่อยทั้งคนละอีกคนเดิง อ่อนอีกคนหนึ่ง ให้มีโชคมีชัยมีไหวมีชาหญิงชายชาวประชามีชั้นมีเชิงรื่นเริงมีชื่อมันนังหูกเอกชัก มีเช่นทั้งหนุ่มเฒ่าสาวเก่พ่อเมที่มานั่งให้สุขขีมีกระตังไหลมาลังมานา อย่ามีทุกข์ทุกยากยากในโยมปู่ปู่และยายาถ้ามีเงินก็อย่าให้เขายืมมันทวงเอายากไม่เนื้อเย็น เย็น
ถ้ามีเงินนาก็อย่าให้ เขายืมมันจีทวงเอายาก เอ้ยแม่เนื้อเลนาญาติเอ้ยนี่เย็นเย็นเนอ เองก็เก็บเอาไว้ จะได้เอาไว้ใช้กว่ายามทุกยามเข็นฉันไม่พูดยกยกไปเลยเนอโยโย ย่อยอ
ใช่
ฟังนานๆมันจะเหนื่อยนะโยมหนาเหมือนเพลงท่านิยมนวลมันพอสมาพาควรก็เอาเถอะโนโยมโน เถอะโนโยมโนเนอพี่น้องมานั่งเดี๋ยวจะเป็นโยมมอล โยมโนมไม่ขืนพูดขืนเว้าคือกระเจ้าขึ้นวอมันถึงเวลามาแล้วหนอสุนทรต้องเวียนกลับคืนวัด ฉันไม่ได้อยู่ เสนอย้อนอย่างนั้นฉันลาก่อนแล้วเนยญาติให้อยู่ชุ่มกินเย็นอายุยืนยืนทุกคนเสนอ โยม
เสนอโยมนะที่มานั่งรานี่ดอกเนอนั่งโรมเนอไม่พูดเสนอเดินนี่ดอกเนอเสนอยอง นี่มันถึงเวลาเย็นมันจำเป็นต้องลาโยมไม่รถยนต์คนสมวิ่งส่งลงเลยยองก็ต้องลาโยมเนอไม่พูดลายิ่ง ลาเยอะฉันพูดแล้วก็ต้องเลวปันคุดเหี่ยวก็ต้องลัวนี่มันก็2 ทุ่มกว่าถึงไม่ลงก็ต้องลา ก่อนจากไปคุณโยมเอ้ยฉันสั่งจะคำโยมจำมา นายโยมนามีงานคราวหน้าธรรมาสสองหลังนี้อย่าให้ใครมานั่งของฉันอยู่ เนื้อ
หลวงหน้า